ครบแล้วนะคะ คราวนี้ให้เพื่อนๆสังเกต edge กับ center ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แถบนี้นะ ว่ามีคู่ของเขาที่ถูกต้องไหมนะ แบบนี้อันนี้สีต่างกันนะคะ นี่สีส้ม สีเขียวเห็นไหม สี ฟ้า ส้มนะหน้าตาแบบนี้นะคะ สีต่างกัน อันนี้สีฟ้าและเขียวสีต่างกัน ที่ถูกมีอยู่แค่ชมพูกับเหลืองอ่อนนะ ตรงนี้นะคะ คราวนี้เราจะใช้สูตรนี้นะคะ เห็นสองสีที่ชิดกันแบบนี้ เราจะหันด้านตัวสี ถ้ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เราเห็นแบบนี้นะ มันอยู่คู่กันชิดกันแบบนี้ เราจะหันด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ไปฝั่งซ้ายมือนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยมาอยู่หน้าเรานะคะ จากนั้นก็จะหมุน ขวา ขึ้นบนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา บนขวา ขวาลง นะแล้วไม่ต้องหนีไปไหนนะคะ เราก็จะหมุนแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ ให้หมุนเหมือนเดิมนะ ขวา ขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวาสองครั้ง และขวาลงนะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมนะสีจะถูกตำแหน่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการพลิกมุมนะ มุมพวกนี้นะคะ ให้ขึ้นมาอยู่ถูกสีเนี่ยถูกหน้าแบบนี้นะคะ ให้สีเขาอยู่ตรงกันนะคะ เราจะพลิกมุมขึ้นมาโดยที่ตัวเอดพวกนี้นะ จะ ไม่หนีหายไปไหนนะคะ ไม่สูญเสียไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ให้เขาอยู่เป็นสีของที่ถูกต้องแบบนี้แหละนะอ่ะคราวนี้เราจะต้องมองที่ขอบของ layer บนนะคะนะทางด้านหน้าของเราเนี่ยตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเทานะคะนี่ ถ้าเขามีสีเทาแบบนี้นะคะ เราก็จะหมุนด้านนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนนะคะ หน้านี้ก็คือสีฟ้าเราก็จะอยู่สีฟ้าตลอดนะคะมาตอนนี้เราจะหมุนแล้วนะคะ หมุนขวาขึ้นหน้าทวน ขวาลง หน้าตาม แล้วก็จะทำอีกรอบนึงค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้นะ ให้หมุนอีกรอบนึงนะ ขวา ขึ้น หน้าทวน ขวา ลง หน้าตาม และไม่ต้องหนีไปไหนนะคะ อยู่หน้านี้เหมือนเดิมนะ จากนั้นให้หาขอบด้านบนนะคะ สีเทานะคะ เราก็จะมองหานะคะ ให้เอาเจ้าตัวสีเทาเนี่ย หันมาทางนี้นะคะ ด้านขวานะคะ เห็นไหมเอ่ย สีเทานะ เอาตัวนี้นะคะ นะ หมุนหานะคะว่าตัวไหนที่มีลักษณะแบบนี้ เราจะใช้ตัวนี้เล่นนะคะ โอเค แล้วก็หมุนสูตรได้เลยนะคะ หน้าทวน ขวาขึ้น หน้าตาม ขวาลง แล้วก็ทำอีกรอบนึงนะคะ หน้าทวน ขวาขึ้น หน้าตาม ขวาลง ตอนนี้เราก็ได้มุมขึ้นมาแล้ว เหลืออีกอยู่2มุม แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ลองดูนะ นี่อันนี้ กรณีนี้สีเทาหันมาด้านหน้าเราหาตัวเองแบบนี้ เราก็เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน ขวา ขึ้น มันคนละสูตรกันนะ หน้าทวน ขวา ลง หน้าตามนะ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ขวาขึ้น หน้าทวน ขวาลง หน้าตามนะ ก็ได้ในลักษณะนี้ อย่านี้ไปไหนนะคะ เหลืออีกอันนึง ลองหมุนมา หมุนดูว่าเขาจะอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ฝั่งขวา ฝั่งขวาเราก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ หน้าให้เขาอยู่ด้านขวาก่อนนะ สีเทาเนี่ย หน้าทวน ขวาขึ้น หน้าตาม ขวาลง ทำอีกหนึ่งครั้งนะคะ หน้าทวน ขวาขึ้น หน้าตาม ขวาลง โอเค ตอนนี้เราได้หน้าสีเทามาครบแล้วนะคะ และสังเกตตัวสีของเอชนะ ตรงนี้มันไม่ใช่สีที่ถูกต้องใช่ไหม เราก็หมุนกลับคืนไปนะคะ และหลังจากนี้ไปก็จะเป็นการสลับสีของ corner ที่ยังอยู่ผิดตำแหน่งนะ ผิดคู่สีกันนะว่าง่ายๆนะคะนะ